สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบจะมาอธิบายเรื่องของรากที่สองนะครับ ความหมายและการหาค่านะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นตอนสั้นๆ ทั้งหมด สาม ตอน ติดตามให้ครบนะครับ จะได้เข้าใจความหมายของรากที่สองเนาะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็เรียนตั้งแต่ม.ต้นไปจนจบม.ปลายจนมหาลัยก็ยังเอาไปใช้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันมีรายละเอียดอะไรที่ คลุมเครือน่าสงสัยยังไงเรามาเคลียร์กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ตอนที่หนึ่งนะฮะ เรื่องของรากที่สองเนี่ยมันมาจากเลขยกกำลัง ซึ่งเป็นเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกะยะนะฮะ ตรรกะยะมันแปลว่าเศษส่วน นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังคือตรงไหนฮะ เลขชี้กำลังก็คือไอตัวที่อยู่ข้างบนนะฮะ ตัวนี้เราเรียกเลขชี้กำลังเนาะ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกะยะ หรือว่าเป็นเศษส่วนนะฮะ พอเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนปั๊บ มันจะเข้าเรื่องของรากทันทีเลยนะฮะ โดยในหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบจะพูดเฉพาะรากที่สองเท่านั้นก่อนนะ ในตอนหลังๆ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงรากที่สาม รากที่ n นะฮะ รากที่สองนะครับ น้องๆมันมีนิยามอยู่ว่า ถ้า เราเขียนเครื่องหมาย square root ตรงนี้หรือรากที่สองลงไป มันจะเทียบเท่ากับการเป็นเลขยกกำลังว่า a กำลังหนึ่งส่วนสอง อันนี้หลายคนคงพอเข้าใจมาบ้างแล้วนะครับ หรือถ้ามันเป็นรากที่สามของ a มันก็คือ a กำลังหนึ่งส่วนสาม หรือถ้ามันเป็นรากที่ n ของ a ก็จะเขียนเป็น a ยกกำลังหนึ่งส่วน n อันนี้คือนิยามของรากที่ n นะฮะ แต่ในหัวข้อนี้เราลองมาทำความเข้าใจเฉพาะรากที่สองก่อนดีไหมอืม ถ้าเรามี square root a เขียนเป็น a กำลังหนึ่งส่วนสองได้ แล้วเราเราเราลองเอา square root a คูณ square root a มันก็จะอยู่ในรูปของ square root a แล้วยกกำลังสองถูกไหมตามกฎของเลขยกกำลัง ทีนี้ไอ้เจ้า square root ตัวเนี้ยมันสามารถเขียนเป็นเลขชี้กำลังหนึ่งส่วนสองได้ ฉะนั้นมันจะตัด นะฮะ เอาสองคูณเข้ามาเนี่ยมันก็จะตัดสองกับสองเหลือ a ยกกำลังหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันว่าถ้าเราจะหาค่าของ square root a แล้วยกกำลังสองมันก็จะหลุดออกมาเป็น a พอเข้าใจนะ อันนี้คือกฎพื้นฐานที่เชื่อมโยงมาจากเรื่องของเลขยกกำลัง อ่ะ ทีนี้น้องๆใจเย็นๆนะ ถามว่าไอ้เจ้าตัว square root ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เรียกว่าเป็นรากที่สองหรือยังนะ เรียกว่าเป็นรากที่สองหรือยัง คำตอบคือ มันเป็นรากที่สองเพียงครึ่งเดียวนะครับ ฉะนั้นคำว่ารากที่สองคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะฮะ หัวข้อล่างนะฮะ หัวข้อถัดมาเนี่ยคำว่ารากที่สองมีนิยาม นิยามมันคืออะไร พร้อมยังครับ ตั้งใจฟังนะ นิยามนะครับ รากที่สองนั้นเขาหมายความว่าเอ่อ ราก ที่ สอง ของ A อ่าสมมุตินะครูก็บอกว่ารากที่สองของ A นะครับ ก็คือจำนวน นะฮะที่ ยก กำลังสอง แล้วเท่ากับ A อ่า ฟังดีๆนะฮะ นิยามนะ รากที่สองของ A คือจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ A ซึ่งมันก็สามารถเขียนเป็นรูปของ squre root ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับน้องๆดูบรรทัดนี้นะ ดังนั้น ถ้าเราเอา square root A มายกกำลังสองมันได้ A นั่นแปลว่านะครับ หรือแสดงว่าตัวเนี้ยนะครับคือรากที่สอง ของ A ถูกไหมตามนิยามเป๊ะๆเลย ตามนิยามแบบไม่แก้ไขเลยนะฮะ square root A ยกกำลังสองได้ A แสดงว่า root A เนี่ยเป็นรากที่สองของ A แต่น้องๆครับ ถ้าเราใส่ลบลงไปตรงนี้ล่ะ แล้วยกกำลังสองอะได้ A ไหม อ่ามันก็ได้ A เหมือนกันถูกไหมครับ ก็แสดงว่านะฮะแสดงว่าไอ้ตัวที่มีลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็นับว่าเป็นรากที่สอง ของ A ได้เหมือนกันทันไหมฮะ ดังนั้นสรุปของดังนั้นอีกทีหนึ่งก็คือ รากที่สอง ของ A น่ะ ก็คือมีทั้งค่าบวกและค่าลบ ของ root A ถูกไหมฮะ มันจะต้องมีทั้งค่าบวกและค่าลบ ดังนั้นเวลาโจทย์เขาพูดลอยๆว่าจงหารากที่สอง ก็แสดงว่ามันจะต้องมีสองคำตอบ ทันนะทันนะ มันมีสองคำตอบ ซึ่งสองคำตอบนี้มันจะแบ่งเป็นรากที่เป็นบวกอันหนึ่ง แล้วก็เป็นรากที่เป็นลบอันหนึ่ง ทันไหม บางครั้งเนี่ยโจทย์เขาถามว่าอันนี้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ความหมายก็คือเอาคำถามมาจากรากที่สองแต่เอามาเฉพาะค่าบวกแล้วเอามาถามเราตรงๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดโจทย์เขาพูดรวมๆเนี่ยว่ารากที่สองเนี่ยน้องๆต้องพิจารณาให้รอบคอบว่ามันมีรากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบโอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาทวนนิยามกันด้วยแบบฝึกหัดนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะฮะ ตัวอย่างของการพิจารณารากที่สองก็อย่างเช่นอันนี้ลองดูนะเขาบอกว่าสามเป็นรากที่สองของอะไรฮะ ครูก็บอกว่าสามเป็นรากที่สองของเก้าเพราะอะไรเพราะว่าสามกำลังสองแล้วมันได้เก้า ทันไหม ลองตอบตามนิยามไปก่อนนะครับตอบตามนิยามดังนั้นลบสามเนี่ยเป็นรากที่สองของอะไร เราก็บอกว่า ลบสามเป็นรากที่สองของเก้าเพราะอะไรครับเพราะว่าลบสามยกกำลังสองแล้วมันได้เก้า ทันไหมเออนี่เห็นไหมฮะแสดงว่าสองบรรทัดนี้ครูก๊อบสามารถสรุปว่าอะไรฮะ รากที่สองของเก้าก็คืออะไรฮะคิดย้อนกลับ ทั้งบวกและลบสามทันไหม อ่าอ่ะเอาใหม่มาดูตัวล่างบ้าง รูทเจ็ดเป็นรากที่สองของเจ็ดเพราะอะไรครับเพราะว่ารูทเจ็ดยกกำลังสองมันได้เจ็ดไง เออ ลบรูทเจ็ดก็เป็นรากที่สองของเจ็ดเพราะว่าลบรูทเจ็ดกำลังสองมันก็ได้เจ็ดถูกไหม ดังนั้นเขียนภาพรวมตรงนี้ก็คืออะไรฮะ รากที่สองของเจ็ดนะครับมันก็คือทั้งบวกและลบรูทเจ็ด เข้าใจไหมฮะอันนี้คือการตีความคำว่ารากที่สองจากนิยามแท้ๆนะไม่ได้บิดเบือนไปไหนนะครับอย่าพยายามไปมองว่ามันต้องเป็นแบบ ต้องเป็นรูทต้องเป็นนู่นเป็นนี่ใจเย็นๆนะครับกลับมามองพื้นฐานตรงนี้นิดนึง โอเคมีอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราคิดย้อนกลับครับน้องๆคิดย้อนกลับเรามามองตรงนี้สิพิจารณาโจทย์นะครับเขาบอกว่า รากที่สองของเก้าคืออะไร อันนี้ถามย้อนกลับแล้ว ตอบได้ไหมรากที่สองของเก้าคืออะไรก็ต้องบอกว่าอะไรครับมันก็คือสามและ ลบสามนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสามกำลังสองแล้วได้เก้าแล้วก็ลบสามยกกำลังสองก็ได้เก้าก็คือต้องมีทั้งสองค่าทันไหมฮะ เมื่อกี้นี้ถามว่าสามนะครับเป็นรากที่สองของอะไร ข้อนี้ถามว่ารากที่สองของเก้าคืออะไร พูดสลับกันต้องตอบให้ดีๆนะ อ่ะมาดูตัวที่สอง รากที่สองของสิบหกคืออะไรครูก็ตอบงี้เลยนะบวกลบ square root สิบหก นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า root สิบหกกำลังสองอ่ะมันได้สิบหกแล้วก็ลบ root สิบหกกำลังสองมันก็ได้สิบหก เห็นไหมฮะหรือน้องๆบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเราไม่ตอบบวกลบสี่ไปเลยก็ได้ครับอันนั้นมันเป็นขั้นตอนย่อยไงก็ไปคิดต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าหลักๆตามนิยามเรายังไม่เขียนสี่เราต้องเขียนก่อนว่ามันคือบวกลบ root สิบหก พอเข้าใจไหม ยังดูต่อ รากที่สองของสิบสามคืออะไรก็ตอบว่าบวกลบ root สิบสามเพราะอะไรครับเพราะว่า root สิบสามกำลังสองมันได้สิบสามแล้วก็ลบ root สิบสามกำลังสองมันก็ได้สิบสามกันนะ ต่อเลยนะรากที่สองของห้าก็คือบวกลบ root ห้าเพราะอะไรเพราะว่า root ห้ากำลังสองมันได้ห้าแล้วก็ลบ root ห้ากำลังสองมันก็ได้ห้า ทันไหมฮะ รากที่สองของสี่ส่วนยี่สิบห้าก็คือบวกลบ square root สี่ส่วนยี่สิบห้า นะครับเพราะอะไรครับเพราะ square root สี่ส่วนยี่สิบห้ากำลังสองมันได้สี่ส่วนยี่สิบห้าถูกไหมแล้วก็ลบ square root สี่ส่วนยี่สิบห้ากำลังสองมันก็ได้สี่ส่วนยี่สิบห้าส่วนน้องๆคนไหนที่จะไปถอด root มันเป็นสองส่วนห้าอะไรอันนั้นก็เป็นขั้นตอนย่อยก็ทำได้แล้วแต่โจทย์นะครับดังนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยตัวอย่างนี้เนี่ยครูก๊อบต้องการให้น้องๆเห็นว่าเมื่อโจทย์ถามว่ารากที่สองคืออะไรน้องๆจะต้องตอบทั้งบวกและลบ แต่ถ้าโจทย์ถามว่าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ น้องๆตอบว่าสามเฉยๆเข้าใจไหม ถ้าเขาเขียนสัญลักษณ์แบบมีแต่ค่าบวกอย่างเดียวเราก็ตอบแต่ค่าบวกอย่างเดียว แต่ถ้าเขาใช้คำพูดว่ารากที่สองของอะไรตอบเป็นบวกลบตัวนั้นเข้าใจนะครับเอาละครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของรากที่สองนะครับตามนิยามพื้นฐานว่ามันจะมีความหมายว่าอย่างไรเกี่ยวข้องกับเลขอะไรยังไงนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยใน อี พี ที่สองนะครับเดี๋ยวครูก๊อบจะอธิบายวิธีการถอดรากที่สองของตัวที่อยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าเอาแบบตัวเลขลงตัวก่อนดูความเข้าใจดูนิยามดูความหมายว่าเมื่อไหร่ถอดแล้วมีค่าสมบูรณ์เมื่อไหร่ถอดเป็นบวกถอดเป็นลบมันดูยังไงนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยก็ให้น้องๆเข้าใจคำว่ารากที่สองเป็นใช้ได้แล้วนะฮะไปติดตามตัวอย่างที่สองกันครับไปดูตอนที่สอง อี พี ที่สองสำหรับ อี พี ที่หนึ่งจบแค่นี้ครับ